ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ทีมงานนักวิ่งนะครับ
โอ้นี่ก็ได้ถ่ายด้วยนี่ออกกล้องประจำเลยนี่เนี่ย
พระเอกของเราครับ
นิกเต้นตั้งแต่เมื่อคืนนะนิกเต้นตั้งแต่เมื่อคืน
ก็มาป่วนงานเต้น
โอ้ครับ
ครับผม
เลยเมื่อคืน
สวยงามครับ
ยกนิ้วโป้งนี่คืออะไรครับ แล้วที่ว่าทำจิ๊บ
กดไลค์ครับกดไลค์
จิ๊บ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 คืออะไรอ๋อนั่นคือ
mini heart ครับ mini heart
อ๋อเอาจิ๊บจิ๊บทำหนึ่งนี่ <laughs> ลุงพลก็ทำของเขาด้วยนะจิ๊บจิ๊บ
เอฟ ซี มาแต่เช้านะครับ ทีมงานนักวิ่งน่องเหล็กนะครับ
คุ้มค่าคุ้มค่ามาวิ่ง ตั้งไกล
มาจอด
อ๋อจากเขาวงสามสิบกิโลน่ะ
ของงูครับ
มาวิ่งหน้าบ้านลุงพลบรรยากาศดี สุดท้ายวิ่งมาจากบ้านไม่ถึงครับ วิ่งรถวิ่งรถ
บรรยากาศ
ถอยแล้วถอยแล้วรถถอยดีเลย
ลุงพลขยับรถให้นะครับ ไว้เป็นทางเดินหน้าบ้านนะครับ
ลุงพลไม่มีเวลาไป เพาะเลยรถ
โอ้ วู้ เอารองเท้าออก มาครับ มาครับ อีกครับ อีกครับ พ่อ ลุงพลขยับรถ ให้ เอฟ ซี มีที่เดินนะครับ เหลืออีกหน่อยนึงเอาไหมพอแล้วนะ
พอแล้วครับ